สวัสดีค่ะ คุณพุธกลางคืน ในเดือนมิถุนายนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เป็นคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวฉันจะเขียนรายละเอียดไว้ในคลิปนี้แหละ เกี่ยว คือเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องพูดเยอะนะ ก็กรุณาอ่านด้วยก็แล้วกัน ค่ะ พุธกลางคืนนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ มิถุนายน สองห้าหกหก นี้นะคะ คุณบางคนอาจจะต้องหมุนเงิน หรือบางคนอาจจะต้องเดินทางไปไปมามาระหว่างสองบ้าน นะฮะ ไปไปมามาระหว่างสองบ้าน แล้วก็ การเดิน การเดินทางของคุณก็จะนำมาซึ่งความผ่อนคลายมีความสุข แล้วก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นี่ ให้ดูปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ก็สรุปว่าคุณจะมีความสุข แล้วคุณก็จะมีเงินด้วยซึ่งเป็นไพ่ที่ดีออกมาแล้ว ดิฉันไม่กล้าเปิดอย่างอื่น หรือดิฉันจะแอบเปิดดีนะ แต่การ ถ้าคุณเป็นคนที่หมุนเงิน ก็คุณก็จะหมุนได้แหละ แต่ถ้าเป็นคนที่ เดินทาง ก็จะเดินทางไปไปมามาตามที่ดิฉันบอกนะคะ เดี๋ยวฉันจะแอบเปิดดีกว่า ถ้าไพ่ไม่ดีฉันก็จะปิดไปเลย เพราะมันไพ่มาออกมาดีแล้วไง ก็ไม่ยาก ไม่กล้า ไม่กล้าพูดมาก แต่ขอเตือนว่าคนที่เป็นคนเจ้าสำราญเนี่ย อย่าเจ้าสำราญมากเกินไป เพราะว่าอาจจะส่งผลเสียในอนาคตก็ได้ ตอนนี้วันนี้อาจจะยังไม่ผลเสียแต่ อนาคตอาจจะเสียก็ได้นะครับ Prince of Wands เป็นคนที่ บางทีก็ขี้เกียจ บางทีก็ขยัน เป็นคนที่ ชอบศึกษาหาความรู้ บางคนก็รู้สึกเฉยๆหนืดๆ แต่ก็ขยัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบสลับไปมาไปมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะ ให้กำลังใจว่าคุณพุธกลางคืนก็ทำงานหรือเรียนหนังสือตามที่ ตามที่เอ่อ ต้องทำ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ เดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะคนที่เรียนหนังสืออยู่เนี่ย ฉันอยากจะบอกว่า พยายามกัดฟันหน่อยนะ เพราะว่าในที่สุดคุณก็ต้องเรียนให้จบอยู่ดี แล้วก็ต้องเรียนให้ออกคะแนนออกมาดีที่สุดอยู่ดี เพื่อ เพื่ออนาคตที่ดี เพื่อหน้าที่การงานที่ดี คือทำอะไรที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ ทำให้ดีที่สุดไว้ก่อน แล้วพอถึงเวลาที่คุณไม่ต้องทำสิ่งเหล่านี้แล้วอะคุณจะรู้รู้สึกขอบคุณตัวเองที่ เออ ดีนะ วันเนี้ยที่เราทำแบบทุกอย่างดีที่สุด เราจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังว่า เออ รู้งี้เราตั้งใจเรียนก็ดี เราจะได้มีคะแนนดีๆ เพื่อที่จะเป็นตัวเลือกดีๆ ในที่สถานที่ต้องทำงานหรือว่าอะไรก็ก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออวยพรให้คุณพุธกลางคืน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมประสงค์จงโชคดีทุกประการนะคะ ขอบพระคุณค่ะ